สวัสดีนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของมารยาทในการเขียนค่ะ การเขียนนะคะก็คือการแสดงความรู้ความคิดความรู้สึกหรือความต้องการที่เป็นลายลักษณ์อักษรยกตัวอย่างการเขียนเช่นการเขียนรายงานการเขียนเรียงความการเขียนจดหมายการเขียนเรื่องตามจินตนาการการเขียนบรรยายหรือการเขียนบันทึกประจําวันสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นการเขียนทั้งสิ้นเลยและการเขียนนะคะเราก็ควรมีมารยาทในการเขียนด้วยค่ะมารยาทของการเขียน ข้อที่1เราควรเลือกใช้กระดาษสีขาวที่สะอาดไม่ยับหรือว่าฉีกขาดนะคะข้อที่2เขียนด้วยรายมือบรรจงที่เป็นระเบียบอ่านง,ง่ายข้อที่3ใช้ภาษาที่สุภาพและถูกต้องตามหลักภาษาไทยข้อที่4เมื่อเขียนผิดเราควรที่จะลบด้วยยางลบหรือน้ำยาลบคำผิดนะคะไม่ควรขีดค่าข้อความเพราะมันจะทำให้สกปรบบกนั่นเองค่ะ 5. รับผิดชอบในสิ่งที่เขียนไม่เขียนตำเนหรือกล่าวว่าร้ายผู้อื่นและข้อที่6ไม่ควรขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้หรือที่ที่ห้ามเขียนเช่นในพื้นที่สาธารณะนะคะหลังจากที่เราเรียนนะคะมารยาทในการเขียนไปแล้วเราก็จะมาช่วยกันทําแบบฝึกหัดนะคะมารยาทในการเขียนคําชี้แจงให้นักเรียนทําเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นมาร,รยาทของการเขียนนะคะข้อที่1 ควรเขียนตัวบรรจงให้อ่านเข้าใจง่ายในข้อนี้นักเยนคิดว่าเป็นมารยาทของการเขียนไหมคะใช่แล้วค่ะในข้อนี้เป็นมารยาทของการเขียนนั่นเองนะคะข้อที่2ควรเขียนโดยใช้ภาษาที่สุภาพถูกต้องตามหลักภาษาไทยและในข้อที่สองนี้ก็เป็นมารยาทของการเขียนนั่นเองค่ะเราควรใช้ถ้อยคําที่สุภาพแล้วก็เขียนสกดคําให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยด้วยนะคะ ข้อที่3รับประทานอาหารขณะที่เราเขียนในข้อนี้ไม่ใช่มรารยาทของการเขียนนะคะข้อที่4เขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายในข้อทีอ่4นี้ก็ไม่ใช่มรารยาทของการเขียนค่ะเพราะเราควรเขียนข้อความที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะข้อที่5ควรเขียนในกระดาษที่มีสีขาวหรือกระดาษที่สะอาดในข้อนี้เป็นมรารยาทของการเขียนค่ะ ข้อต่อไปขีดเขียนในที่สาธารณะเพื่อสร้างความสวยงามในข้อนี้นะคะไม่ใช่มรารยาทของการเขียนนะคะเราไม่ควรขีดเขียนข้อความในที่สาธารณะหรือที่ที่ไม่ควรจะเขียนนะคะ และข้อสุดท้ายเมื่อเขียนผิดควรใช้ยางลบหรือน้ำยาลบคำผิดลบให้สะอาดในข้อนี้ถือว่าเป็นมารยาทของการเขียนค่ะเพราะถ้าเกิดว่านักเรียนเขียนผิดนะคะนักเรียนควรจะใช้ยางลบลบหรือถ้าเกิดว่าเราใช้ปากกาเราก็ควรใช้น้ำยาลบคำผิดลบให้สะอาดนะคะไม่ควรขีดค่านะคะ สรุปก็คือการเขียนนะคะเป็นการแสดงความรู้ความคิดความรู้สึกหรือความต้องการนะคะออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะและเราควรที่จะมีมารยาทในการเขียนด้วยนะคะ <S <S เช่นเวลาเราเขียนเราควรเลือกใช้กระดาษสีขาวนะคะที่สะอาดไม่ยับหรือว่าไม่ฉีกขาดนะคะและเขียนด้วยลายมือบรรจงที่สวยงามสะอาดเป็นระเบียบอ่านง่ายนะคะแล้วก็ใช้ภาษาที่สุภาพสะกดคําถูกต้องตามหลักภาษาไทยเมื่อเราเขียนผิดก,ก็ควรใช้ ยงลบลบหรือใช้น้ำยาลบคำผิดลบนะคะไม่ควรขีดค่าข้อความแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเขียนไม่เขียนตำหนิหรือกล่าวว่าร้ายผู้อื่นและที่สำคัญก็คือไม่ควรขีดเขียนในบริเวณที่ห้ามเขียนหรือในพื้นที่สาธารณะนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะเราก็เรียนในเรื่องของการเขียนและมรารยาทของการเขียนไปแล้วนะคะคุกูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องของมรารยาทการเขียนมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ